ก็คนเลิกงานมาเหนื่อยๆมันก็ต้องหาอะไรกินเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว วันนี้เราก็จะพาทุกคนมากิน แล้วก็กิน แล้วก็กิน แล้วก็ใช้ชีวิตส่วนตัวเหมือนเดิมจ้ะ
ก็นี่ไง
วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเป็น What is if กินอะไรกันบ้าง ทำอะไรกันเอ่ย
iPhone 14 เลยเหรอคะ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะเช้านี้ จะพาทุกคนนะคะมากินข้าวกันนะคะ ข้าวของเราก็จะกินง่ายๆนะคะวันนี้ มีผักแหนม ผัดบวบผัดผักบุ้งนะคะ มีอุ้ยของเยอะแยะมากเลยไม่รู้จะสั่งอะไรนะคะ
แตง ผัดแตงผัดแหนม อันนี้ผัดแหนม อ่าเยิ้มๆเลย
เช้าวันนี้ก็จะมากินข้าวบรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็อยู่ละแวกที่ทำงานนะคะ เราก็จะมากินแบบสบายๆเช้านี้คือไม่ค่อยมีอะไรกินเลย กับข้าวมาแล้ว มียำ มีไข่พะโล้ มี ผัดแหนมค่ะ ไม่แถมน้ำพริกกะปิเหรอ
<laughs> แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ
<laughs> เออ ตอนนี้ก็มาถึงกรุงเทพแล้วก็พาทุกคนนะคะมากินข้าวเช้าด้วยกันคืออร่อยมากๆเลยนะคะร้านนี้คือแบบของ มันมีความรู้สึกว่ารสชาติมันฟินนะคะทุกคนแล้วก็เมนูเขารู้สึกว่าจัดจ้านนิดนึงในการกินข้าวครั้งนี้ค่ะ
รูปโปรไฟล์ใหม่ไงแล้วเขามีใส่ชุดนักเรียน
อืม
แล้วพี่เขาก็มาถามว่า น้องชุดนักเรียนรับงานไหมครับหนูว่ารับค่ะลูกได้สักไซส์สักไซส์ได้หมดค่ะ500
อืม อร่อยมากเลยค่ะคือ ยำ อร่อยไหม อร่อยไหม
อืมอืม
กินข้าวเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนนะคะ เข้าไปที่พักกันดีกว่า วันนี้ก็มาใช้ชีวิตง่ายๆกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ เห็นไหมพอเราลบเมมนะคะ เราก็จะแบบว่าสวยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาแวะเซเว่นกันก่อนนะคะ ขนมด้วย ขนมอะไรดี เบเกอรี่ เราก็จะมาหาอะไรกินก่อนเข้าที่พักนิดนึง พวกแบบเป็นนมเป็นขนม ของขบเคี้ยวแต่ละอย่างแบบ คือเราต้องมีอะไรขบเคี้ยวด้วย ก็จะมาเซเว่น หยิบอันนั้นให้หน่อย 12 บาทอะ
อะไรอ่ะ
สายน้ำผึ้ง
ไหนอ่ะ <laughs> นี่หรอ
เออ
ทำไมไม่กินมิลเลตอ่ะ
มันเปรี้ยวๆอ่ะ อันนี้อร่อยกว่า
ไอ้มันหวาน
หรอ มาดูหมูปิ้งกันนะคะ อันนี้คือแบบ น้อง หมูปิ้ง ตับปิ้ง ไม้ละ10 บาท โอ้รถด่วน โอ้โห รถด่วนไปแล้ว ด่วนมาก ด่วนพญาไท วันนี้กินข้าวหมดไปแล้ว60 บาท ก็ประจำ60 70 80
ติดลบ
ติดลบ แล้วแต่วันไงว่าจะใช้เงินเยอะแค่ไหน แล้วแต่ว่าเราจะกินเยอะมากน้อยแค่ไหน เบี้ยเลี้ยงเรามาเราก็จะใช้แบบว่าแบ่งเป็นสัดส่วนในการใช้ตังค์แต่ละวันนะคะ เพิ่งจะมาไงแม่ฮ่องสอน เราก็กำลังจะเข้าที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็น ที่พักนะคะ แล้วก็เป็นที่ ปล่อยรถด้วย อันนี้คือเป็น ศูนย์ข้างนอกนะคะ สั่งอะไรเยอะแยะเนี่ย
ตายแล้ว
ตายแล้วของเยอะแยะเลย
พัสดุอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ได้
อย่าบอกนะว่าหมดลัง
พัสดุหรอกพัสดุอย่างเงี้ย
เออ
วันนี้มาอีก10 ชิ้นนะกูงง
มาอีกแล้วเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนข้าวสารเลยเนี่ย
ข้าวสวยอันนี้ข้าวหุง
เออก็ว่าอยู่
แต่ที่การเชื่อมมันน่าจะถุงใหญ่กว่านี้แต่ว่ามัน
ไม่มาค่ะไม่มีอะไรเลย
พ่อโอ้ยแม่
ขอให้พูดอีกใหม่ครั้งขอให้พระลงโทษมันอย่างหนักอย่างหนัก พูดมาอีกครั้งหนึ่ง
พ่อถ่ายคลิปเหรอ
โอ้
พ่อถ่ายคลิปเหรอ
สวยมาก
หน้าหนูไม่ดีเลยอ่ะ
วันนี้เขาแบบว่าโอ้สวยมาก
แม่อย่ามาส่งมาสวยแม่อย่ามาแม่
วันนี้ไปทำเป็น one day with if
ให้หนูไปทาแป้งก่อน
หนังหน้าสวยมากเลยนะ
อะไรนะ
สาวเวียงพิงอ่ะเนาะ อุ๊ยเดี๋ยว
หนูวันหยุดวันนี้ค่ะ
unbox unbox unbox
มาอ่านบล็อกอะไรพ่อ
unbox
ไม่ต้องมาถ่ายหนูเลย
เรามาแอบดูของ เอมิกานะคะ ทุกคนพกอะไรบ้าง แอบดูของนางว้ายตายแล้วรองเท้า กระเป๋าอะไรเนี่ย มีหวีด้วย เออเออเลิศเลิศเลิศ
แอร์กินแอร์ทำข้าวกินเองอย่างเงี้ยเหรอ ทำกับข้าวกินเองอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
แบบเอาไปกินทำกับข้าว
เอาไปทำที่ไหน แพร่
เอาไม่ได้กลางวันคือมันซื้อกับข้าวมากินตอนเช้าไม่ได้ไงมันบูดไง
เออ มันเอาไปหุง
พอดีไหมก็พอดีเนาะ
ก็นี่ไงอันนี้
สองถุง เที่ยวถุงมันจะใหญ่ๆอะเธอ
อืม ถุงมันก็เท่านี้แหละ
ใช่ไหมถุงทั้งหมด2 กิโลก็คือประมาณนี้นะใช่ไหม
ข้าวพนมรุ้ง ข้าวหอมมะลิ
อ๋อ
2 กิโลถุงละ2 กิโลไงก็6 โล
2 กิโล
ก็ตีเป็น 6 โล
เออถุงละ2 กิโลไอ้แค่นี้เองเหรองั้นที่ถุงใหญ่ๆนะคือถุงเท่าไหร่มา10 โลเหรอ5 โล10 โล5 โล10โลเหรอ
10 โล 15 โลอะไรเงี้ย อืม
นี่ก็ถุงละ2 โลก็6 โล 6 กิโลอ๋อที่มันจะใหญ่
อืม เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ
ฉันเอาไปที่ไหน
ข้าวพนมรุ้ง วางใจข้าวไว้ใจเรา <laughs>
ฟิล์มเหรอ
Unbox เลย
ไม่ใช่มันคือฟิล์ม มันคือฟิล์มเฉยๆนี่แหละ ที่ไอโฟน13เชลนี่ก็ไม่เห็นว่าไม่ติดเลยเต็มหมด
อันเก่ามันเป็นอะไร
ไม่เป็นไรยังไม่เป็นไร
วันนี้ก็เป็น one day what is is วันนี้กินอะไรกันบ้าง <laughs> วันนี้ก็แบบว่ามาคลิปสบายๆนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะไปแล้วนะ จะเข้าที่พักแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว ไปไหนอะคะ สวยจังเลย บ๊ายบายค่ะ กดไลค์กดติดตามด้วยนะ ยายจินอยู่ทางไหนจ้า
ตังหอฟงเฟรงจังเลยเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ